เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
อ่ะพี่ป้องครับวันนี้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียง
ครับ วันนี้มานี่ครับเราอยู่ประชาชนนะฮะเราเป็นคนกรุงเทพมหานครนะฮะเราก็ต้องมาเลือกผู้ว่าของเรานะเลือกผู้ปกครองท้องถิ่นของเราเองครับ
มีมุมมองเรื่องนี้ไงบ้างครับเกี่ยวกับผู้ว่ากทม
ผมว่าก็คือผู้ว่ากทมก็คือเป็นมีอำนาจดูแลเราในกทมถือว่าใกล้ชิดกับประชาชนชาวกทมที่สุดนะฮะคืออย่างรัฐบาลหรืออะไรก็เรียกว่าระดับประเทศใช่ไหมฮะอย่างผู้ว่าคือใกล้ชิดกับพวกเรากทมมากที่สุดก็อยากให้เรามาเลือกผู้ว่าเลือกผู้นำของเราเองนะครับเลือกใครก็ได้แล้วแต่แต่ว่าเลือกให้มากันเยอะๆเพราะว่าเสียงสะท้อนจะได้ออกมาว่าเราเป็นคนเลือกผู้นำของเราเองจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อยากให้ปัญหาอะไรที่อยากให้ผู้ว่ากทมกำหนดคือเรื่องอะไร
สำหรับผมนะผมคิดว่าผมเป็นคน ผมอยากให้ประเทศเมืองกรุงเทพเนี่ยร่มรื่นคือเราเดินออกจากบ้านแล้วเนี่ยอากาศเย็นไม่ร้อนอะไรเงี้ยผมอยากให้ปลูกต้นไม้แบบเยอะๆเลย อย่างอื่นไม่ต้องทำมากก็ได้แบบอยากให้ถนนทุกเส้นเป็นเหมือนวิทยุอย่างเงี้ยเราเดินออกมาจากบ้านเราเราร่มเรารื่นเราสบายผมว่าแค่นี้ก็ผมกรุงเทพก็น่าดีใจแล้วครับไอ้อย่างอื่นไม่ไม่ต้องคิดมากก็ได้อะไรเงี้ย
รถติดอย่างเงี้ย
รถติดมันก็มันทำไงทำไงได้มันอยู่ที่ขนส่งมวลชนเนี่ยมันก็อยู่ที่อำนาจนอกเหนือกรุงเทพมหานครแล้วอ่ะอยู่ที่ รัฐบาลใช่ไหมฮะเอาในอำนาจที่ผู้ว่าทำได้ก็ผมว่าก็เรื่องเหล่านี้ครับ
เพิ่ม green zone มากขึ้น
เยอะๆแบบทุกถนนให้แบบว่า อย่างเราเดินวิทยุเราสบายใช่ไหมอยากให้ถนนหน้าบ้านคุณเป็นอย่างนั้นทุกเส้นก็สบายดีครับ
งั้นวิสัยทัศน์ให้ดูดี
ประมาณนั้นครับอืม
พี่ป้องครับขอถามความคืบหน้าของละครเรื่องไฟทองนิดหนึ่งครับพี่
ไม่ลองจริงก็ยังคุยช่องเจ็ดอยู่เหมือนเดิมนะฮะก็รอคิวก็ลองต้องเคลียร์คิวละครของทาง Exact ให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดูว่าลงได้เมื่อไหร่ก็ไม่ใช่เชิงรอผมคนเดียวนะทีมงานด้วยผู้กำกับด้วยนางเอกด้วยอะไรเงี้ยอืม
มีการปรึกษาพูดคุยกันเพิ่มเติมมากขึ้นไหม
ก็คุยกับพี่อ้อยเรื่องเอาเมื่อไหร่ดีอะไรเงี้ยครับอืม
ให้เขาช่วงไหนกลางเดือนกลางปีอะไรไหม
ก็ มันเลื่อนมาเรื่อยๆอ่ะเอางี้ไม่ได้เดี๋ยวแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวบอกแล้วกันเนาะอืม
ไม่ว่ายังยืดออกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ
ก็ไม่รู้อ่ะอยู่ที่ถ้าช่องเจ็ดเขารอไม่ได้อาจจะทำไปก่อนก็ได้ <laughs> เราก็แล้วแต่แต่ถ้าได้คุยกับปัจจุบันก็คือถ้าถามผมผมผมว่าจริงผมไม่อยากพูดมากนะเหมือนยังไม่ได้เริ่มยังไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอยากถามผมก็ตอบได้ครับตอนนี้เป็นอย่างนี้อัปเดตให้ฟัง
อืม
แต่ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ
คือต้องกลัวมันจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวนักแสดงอะไรอย่างนี้ไหมครับพี่
คือถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ได้ทำงานคนเดียวทำงานเป็นทีมบางทีให้ทีมงานมารอเราหมดมันก็ไม่ได้บางทีความเหมาะสมหรือจังหวะมันต้องพร้อมทุกอย่างถ้าเราไม่พร้อมหรือเรามันก็เปลี่ยนได้มันก็แล้วแต่คือทำงานไม่ได้ทำงานคนเดียวเนาะทำงานเป็นทีม
คือต้องก็ต้องอยากเล่นนะครับ
บ้านทองก็อยากเล่นนะครับเป็นละครใช่ไหมบ้านทองก็เป็นละครแบบเป็นตำนานเรื่องหนึ่งที่ดังแล้วก็ แล้วก็บทก็ดีอะครับก็น่าลองครับ
แอคแท็ก
เอ็กซ์มีอยู่แล้วครับตอนนี้ก็ถ่ายมารกามเทพอยู่นะฮะเออจะมีอีสากับนุ่นใช่ไหมฮะแล้วก็ น่าจะเป็นภาพอาถรรพ์นะกับพี่อ้อมกับเชอเบลอะไรเงี้ยครับเห็นป่ะมันก็มันก็เยอะไงเราก็ต้องดูว่า เมื่อไหร่พร้อมทุกๆด้านทุกๆฝ่ายอะไรเงี้ย
แสดงว่าก็ต้องเคลียร์คิวเพื่อที่จะไปเล่นบ้านทรายทองค่อนข้างหนัก
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหมายถึงว่าทุกเรื่องเราต้องเคลียร์คิวอยู่แล้วว่าเราลงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยบ้านทองคืออย่างที่บอกว่าอย่า เขาเรียกอะไรอย่าไปตั้งใจมากอย่าไปกดดันมากคือถือว่าเป็นละครเรื่องหนึ่งที่น่าเล่นเท่านั้นเองอย่าไปไปโอ้โหว่าไททองอะไรเงี้ย
แต่หลายคนก็จับตารอว่าเออต้องเป็นพี่ป้องจริงใช่ไหมคะหรือ
อย่างที่บอกทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เนาะครับตอนนี้คือผมไม่อยากพูดเพราะยังไม่มีอะไรคืบหน้าแต่ถ้ากระถามผมก็ตอบได้เท่านี้ครับว่าแบบตอนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
ว่างานต่างประเทศแล้วหมายว่าค่อนข้าง
ก็น่าจะไปปลายปีนะครับเพราะวันนี้ก็ไปจีนอยู่เรื่อยๆอ่า
มีงานต้องมีงานละครหรือว่า
ก็ ก็เหมือนกันต้องคุยเอ็กแซกคุยกับบริษัทดูว่ามีอะไรบ้าง
เป็นไงบ้างกลับมาเจอพี่แก้วหรือยัง
เจอแล้วครับก็ปกติปกติ
เขาบอกว่าให้หรือว่า
ให้แล้วครับรองเท้าธรรมดา
เขาว่าไงบ้าง
ก็โอเคครับไม่รู้ไม่รู้ใช่แนวหรือเปล่าก็ก็ขอบคุณปกติ
คุณใส่ได้พอดี
พอดีพอดีเพราะถามไซส์เข้าไป
ชอบ
<laughs> ก็ไม่แน่ใจหวังว่าจะชอบนะ
น้องมี feedback ไงบ้างมีไปพูดขอบคุณมีเลี้ยงข้าว
เอามีอยู่แล้วก็ขอบคุณแบบว่า เออก็ดีเพราะผมผมชอบใส่รองเท้าอย่างนี้อยู่แล้วไงก็ซื้อมาเขาก็ดีใจว่าเออไม่พอเราแค่แบบนึกถึงกันก็โอเคแล้วครับ
แต่ปีนี้งานก็ค่อนข้างแน่นเหมือนกันกลัวจะมีปัญหาเรื่องของงานรุมต่าง
ก็ไม่นะครับคนเรางานก็ต้องทำมาก่อนทำก่อนใช่ไหมฮะเรื่องเรื่องอะไรก็เดี๋ยว ต้องจัดเวลากันเอา ครับ
เราก็เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ <laughs>